พลนิกรกิมหงวน ตอนคนละพรรค อิทธิพลของการเมืองแพร่เข้าไปในบ้านพัชราภรณ์แล้วตอนเช้าวันนี้ คุณหญิงวาดได้ขึ้นไปยืนบนขอบหน้าต่างร้องประกาศตัวว่าท่านเป็นพรรคประชาธิปัตย์ เจ้าคุณประสิทธิ์ก็เลยประกาศตัวบ้างท่านเป็นพรรคสหชีพ คราวนี้เกิดอลเวงกันทั่วบ้านเสียงโจทย์ขานกันในเรื่องการเมืองแซดไปหมด เกิดแบ่งแยกคณะขึ้น คุณหญิงวาดเป็นหัวหน้าคณะพรรคประชาธิปัตย์มีนันทาประภัยนวลละอและประภาร่วมพรรคด้วย เจ้าคุณประสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคสหชีพ คนใช้ผู้ชายสังกัดพรรคของท่าน นอกจากเจ้าแห้ว ซึ่งยังลังเลใจไม่ทราบว่าตนจะเข้าพรรคไหนดี เพราะทั้งสองพรรคล้วนแต่เคยให้สตางค์เจ้าแห้วใช้ การไหวตัวในทางการเมืองยังไม่ประสิทธิผลในระหว่างพลนิกรกิมหงวนและดิเรก แต่เจ้าคุณปัจจนึกเริ่มแกว่งตัวเองแล้ว ท่านตั้งตัวของท่านเองเป็นหัวหน้าคณะพรรครัฐธรรมนูญพยายามเกลี้ยกล่อมสี่สหายและคนในบ้านเพื่อจะให้ร่วมพรรคของท่าน โอ้ยไม่เอาละครับ นิกรดุพ่อตาของเขาเอตโลขณะที่ถูกเกลี้ยกล่อม พรรคไหนพวกไหนผมไม่เอากับใครทั้งนั้นละครับผมกลัวติดตาราง แล้วกัน นักการเมืองกับคุกมันก็เป็นของคู่กันนี่หว่า นิกรสั่นศีรษะเชิญคุณพ่อติดคุกคนเดียวกันแล้วกันผมอยู่นอกคุกสบายดีแล้วอย่าให้ผมย้ายเข้าไปในคุกเลยครับ เจ้าคุณปัจจนึกหันมาทางกิมหงวนแกล่ะตกลงใจหรือยังแกจะอยู่พรรคข้างไหน อาเสียยักคิ้วใครจ่ายทรัพย์ให้ผมผมก็อยู่พรรคนั้นแหละครับ ท่านเจ้าคุณชักฉิวพูดเป็นเล่นไม่ได้ ใครบอกแล้วครับว่าผมพูดเล่นพูดจริงๆครับใครจ่ายทรัพย์ให้ผมก็เป็นสังกัดพรรคนั้นแหละครับ ท่านเจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะแกมีเงินเป็นปิ๊บๆยังจะโลภโมโทสันไปถึงไหนวะ อาเสียหัวเราะอ๋อคนเรายิ่งรวยมันยิ่งโลภอะครับคุณอาเห็นไหมบางลาเจ้าของอาคารต่างๆล้วนแต่มีเงินเป็นแสนเป็นล้านเขายังโลภโมโทสัง เกษาหาอุบายหลีกเลี่ยงกฎหมายเรียกเงินแปะเจี๊ยผู้ที่เข้าอาศัยห้องหรือบ้านเช่าเขาอยู่เหลียวนี้พวกคนมั่งมีรวยมากใบหน้ามีเลือดซิบๆเชียวนะครับ เจ้าคุณประสิทธิ์นั่งเคร่งขรึมอยู่นานแล้วพอได้โอกาสก็พูดขึ้นทันทีและพูดแบบนักการเมืองคือพูดฉาดฉานแอคท่าแอคทางไปด้วยพร้อมๆกัน ถ้าเช่นนั้นแกสังกัดพรรคสหชีพเถอะไอ้หลานชายพรรคของเขาตั้งขึ้นเพื่อกรรมกรหรือคนจน ปุโธผมเป็นเศรษฐีผมจะสังกัดพรรคคุณอาได้อย่างไรล่ะครับ เจ้าคุณประสิทธิ์หัวเราะเรื่องฐานะมันไม่จำเป็นหรอกว่าพรรคของเรามันแน่เมื่อไหร่ล่ะพวกกรรมกรเยอะแยะที่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์อันเป็นพรรคนายทุนที่สังกัดพรรคสหชีพ ดร.ดิเรกพูดโพล่งขึ้นทั้งๆที่ยังไม่สมควรจะพูด ข้าพเจ้าขอตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังลั่นห้องโถงพลกล่าวถามดิเรกเบาๆพรรคคอมมิวนิสต์มีวัตถุประสงค์อย่างไร นายแพทย์หนุ่มสั่นศีรษะไม่รู้กันไม่เคยไปอยู่รัสเซียนี่หว่า คุณหญิงวาดพูดขึ้นบ้างพอดิเรกอย่าวุ่นวายไปเลยหลานชายพวกเธอทั้งสี่คนสังกัดพรรคอาดีกว่าเราประชาธิปัตย์คือพวกนายทุนเราเป็นเศรษฐีเราก็ต้องสังกัดพรรคนี้ นิกรอมยิ้มยังก่อนครับพวกผมยังไม่ยอมสังกัดพรรคไหนจนกว่าพวกเราจะเห็นว่าพรรคหนึ่งพรรคใดได้ทำคุณประโยชน์นี้ให้แก่ประเทศชาติแล้ว ไอ้แบบชนะไหนเล่นด้วยช่วยกระพือเหมือนกระสือตอมหาเที่ยวหากินผมไม่เอาไม่มีรูปซะเลยหน้าด้านเต็มทนครับ ประภัยมองดูสามีอย่างเคืองถ้ากรไม่อยู่พรรคเดียวกับภัยกรจะต้องเสียใจนะคะจะบอกให้ คุณหญิงว่าเชื่ออาเถอะกรพรรคประชาธิปัตย์ดีที่สุด เจ้าคุณประสิทธิ์ชักฉิวร้องขึ้นดังๆไม่จริง คุณหญิงวาดแหวขึ้นทันทีไม่จริงยังไงวะ อ้าวทำไมมาพูดว่ากับฉันล่ะ คุณหญิงหน้าแดงก่ำโมโหจนตัวสั่นลุกขึ้นกำหมัดแน่นก็ทำไมเจ้าคุณไม่พูดว่ากับดิฉันบ้างล่ะอย่าหน่อยเลยนะเรามันนักการเมืองด้วยกันอย่ามาเล่นวิธีปัดแข้งปัดขาทับถมกันหน่อยเลยนะ เจ้าคุณประสิทธิ์เพ่นพรวดลุกขึ้นยืนทับถมยังไงวะ ชัดช้าคุณหญิงตะโกนอยู่กันมาจนหัวงอกแล้วไม่เคยพูดว่าวันนี้ว่ากับเมียเชียวละพี่เน่ง เจ้าคุณประสิทธิ์ปาดเข้ามายกมือค้ำคอคุณหญิงของท่านเอาแล้วคุณหญิง เอาสิวะ แล้วหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งกำลังโมโหจนหน้าเขียวจนลืมตัวว่าท่านเป็นผู้หญิงก็หลับหูหลับตาเหวี่ยงหมัดสวิงขวาปังเข้าให้ถูกก้านคอเจ้าคุณประสิทธิ์เต็มแรง เจ้าคุณเซแซดแซดแซดล้มลงนั่งพับเพียบเรียบร้อยแต่แล้วก็รีบลนลานลุกขึ้นยกมือชี้หน้าเมียของท่านตายคุณหญิงต้องตาย ว้าย คุณหญิงวาดร้องตะโกนสุดเสียงกระชากเหลาทองเหลืองที่เหน็บเอาไว้ออกมาถือ มามาเข้ามาแม่แทงให้จำบ้าเลย ทุกคนรีบลุกขึ้นเข้าห้ามคู่วิวาทเสียงเจี๊ยวจ้าวดังลั่นห้องโถงพลจับข้อมือคุณแม่ของเขาไว้อย่าครับคุณแม่คุณหญิงวาดดิ้นรนพลางส่งเสียงเอตโลไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาห้าม ไม่ห้ามได้หรือครับคุณแม่จะแทงคุณพ่อนี่นะ โธ่เว้ย คุณหญิงวาดร้องเกือบเป็นเสียงตะโกนคืนแทงฉันก็จะได้เข้าตารางบะไรเราคุณพ่อแกจะบีบคอฉันฉันก็ต้องควักเหลาออกมาคู เจ้าคุณประสิทธิ์เค้นหัวเราะโธ่ถ้ารู้ว่าไม่กล้าแทง ฉันก็เหวี่ยงคุณหญิงหงายท้องไปนานแล้วล่ะ เจ้าคุณปัจจนึกยกมือจับแขนเจ้าคุณประสิทธิ์เอ๊ะอะไอ้หน้าเจ้าคุณนักการเมืองมันต้องใจเย็นเย็นไม่ไหวแล้วครับมีอย่างเลยพูดว่ากับผม คุณหญิงวาดเป็นคนโมโหร้ายท่านพูดโพล่งออกมาอีกว่าสิว่าทำไมล่ะน้อยอวดดีถือว่าเป็นผู้หญิงชกต่อยเอาด้วยความพอใจเจ้าคุณประสิทธิ์ลืมตาโพลงใครต่อยใครต่อยแม่คุณแม่หาจำเริญ คุณหญิงวาดร้องไห้โฮ ถือว่าเป็นผัวรังแกได้รังแกเอาเจ็บใจนักเจ้าพระคุณชาติหน้าขอให้ดิฉันเป็นผัวเจ้าคุณบ้างคอยดูสิแม่จะหาเรื่องซ้อมเสียทั้งเช้าทั้งเย็นทีเดียว พูดจบหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เดินร้องไห้ขึ้นบันไดไปชั้นบน ทุกคนพากันมองดูคุณหญิงวาดอย่างขบขันแต่ไม่มีใครกล้าหัวเราะเพราะกลัวว่าท่านจะหันมาเจริญพรให้เจ้าคุณประสิทธิ์พยักหน้ากับเสียงหงวนดูแกดูฤทธิเดชคุณอาหญิงแกบ้าง กิมหงวนขมวดคิ้วย่นก็คุณอาไม่ควรไปชกท่านนี่ครับมีอย่างเหลือหล่อเสียนั่งพับเพียบเลย เจ้าคุณประสิทธิ์ทำปากจูตะโกนราวกับช้างร้องไอ้ที่นั่งพับเพียบนะฉันโว้ยไม่ใช่คุณอาหญิงของแก อาเสียสะดุ้งฮะ แล้วเขาก็หันมาทางนายการุณวงศ์จริงอะเหรอ นิกรหัวเราะเออมีอย่างหรือวะคุณอาหญิงท่านมีผมยาวคุณอาผู้ชายมีผมเมื่อไหร่เราไม่น่าจะตาฝาดเลย เสียงหวนคลาง นั่นนะสิโว้ยด็อกเตอร์ดิเลกยิ้มให้เจ้าคุณประสิทธิ์ ขึ้นไปขอโทษคุณอาหญิงเสียหน่อยสิครับ แน่ไอ้พวกนี้มันยังไงโว้ยแกนึกว่าฉันเป็นฝ่ายผิดอย่างนั้นหรือ โอ้ไรนักการเมืองที่ดีต้องยอมรับผิด ครั้งในประเทศอังกฤษนักการเมืองทุกคนเตรียมพร้อมที่จะขออภัยคนอื่นเสมอยิ่งกว่านี้ที่อินเดียนักการเมืองของอินเดียต่างๆไม่ยอมรับว่าตนทำอะไรถูกเลย ทุกคนต่างนั่งลงตามเดิมแต่เจ้าคุณประสิทธิ์เลี่ยงขึ้นบันไดไปชั้นบนความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ ประภาภรรยาของดร.ดิเรกซึ่งเป็นคนพูดน้อยที่สุดได้เอ่ยขึ้นว่า ดิฉันเพิ่งรู้สึกว่าการเมืองมันยุ่งอย่างนี้นี่เอง นันทาหัวเราะค่ะเพียงแต่ในบ้านเรามีสมาชิกไม่กี่คนยังอลเวงถึงเพียงนี้สภาของชาติมันจะต้องมีเรื่องยุ่งยากยิ่งกว่านี้เพราะหลายคนหลายพรรคหลายความคิด นิกรว่าของมันยุ่งกันได้นะพี่นัน ทะลึ่ง ฉันไม่ได้พูดกับแก อ้าวกำลังคิดว่าจะเข้าพรรคประชาธิปัตย์ทีเดียวว่าทะลึ่งเลยไปอยู่พรรคอื่นดีกว่า นันทาอดหัวเราะไม่ได้แกจะเป็นพรรคไหน นิกรนิ่งคิด ฉันตกลงแล้วฉันจะตั้งตัวเป็นหัวหน้าพรรคบ้าง พรรคอะไรวะพลถาม พักผ่อนนอนหลับใครมันจะยังไงกันก็ช่างใครมันจะโกงให้ชาติล่มจมก็แล้วแต่เรื่องไอ้เพื่องไม่ว่า เอาอย่างนี้ดีกว่ามีหวังไม่ติดคุกตลอดชีวิตกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็หลับตื่นขึ้นมากินอีกแล้วก็นอนให้อิ่มลุกขึ้นมากิน เฮ้ย หลายเสียงร้องขึ้นพร้อมๆกันเจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับสี่สหายบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกแกจะร่วมมือกับอาในพรรคแนวรัฐธรรมนูญซึ่งมีวัตถุประสงค์จะจรรโลงประเทศชาติของเราให้เป็นไปตามวิถีแห่งรัฐธรรมนูญคือเป็นประชาธิปไตยอันแท้จริงไม่ใช่ประชาธิปไตยจอมปลอม พลว่าผมต้องคิดดูก่อนครับ แล้วเมื่อไหร่จะให้คำตอบ ในราวปีหน้าครับ เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งไอ้เวรพูดเป็นเล่นแล้วท่านก็เปลี่ยนสายตามาที่เจ้าแห้วซึ่งกำลังนั่งดูดนิ้วตัวเอง เฮ้ยไอ้แห้วทำอะไรวะ เจ้าแห้วยิ้มน่ารักรับประทานนะผมดูดนิ้วมือเล่นแก้กุ้มครับ เป็นยังไงวะ รับประทานเค็มปลาแรมปลาแรมครับ เจ้าคุณอมยิ้มเอ็งสังกัดพรรคไหนล่ะลองว่ามาทีจะเอาประชาธิปัตย์หรือเอาสหชีพหรือจะเอาแนวรัฐธรรมนูญก็ว่ามา เจ้าแห้วนิ่งตึกตอง รับประทานเอาทุกพรรคได้ไหมครับรับประทานล้วนแต่ดีๆทั้งนั้นรับประทานผมจะเข้าพรรคนี้ก็เสียดายพรรคนั้นจะเข้าพรรคนั้นก็เสียดายพรรคนี้เสียดายพรรคโน้นโอ้ยรับประทานคิดไม่ตกครับ เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะอย่างนี้เขาเรียกกระสือคือชนะไหนเล่นด้วย นั่นนะสิครับรับประทานนิสัยผมเป็นอย่างนี้มานานแล้ว ประภัยพูดขึ้นดังๆ
เลิกประชุมกันหรือยังคะคุณพ่อหนูเมื่อยแข้งเมื่อยขาเต็มทนแล้วร้อนออกจะตายจะขึ้นไปอาบน้ำค่ะ
เจ้าคุณมองดูอย่างรู้เท่าทัน ขึ้นไปอาบน้ำหรือขึ้นไปเล่นไพ่
เอ้ามันก็ต้องอาบน้ำเสียก่อนสิคะคุณพ่อ
ก่อนที่ใครจะพูดอะไรเสียงตึงตังโครมครามก็ดังมาจากชั้นบน ทุกคนในตาเหลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับหัวหน้าพรรคสหชีพเกิดประลองกำลังกันขึ้นอีกแล้วเสียงเหมือนตู้กระจกแตกและเสียงเหมือนคนถูกซ้อม โครม
เพ่ง ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยพลพูดเสียงลั่น คุณพ่อกับคุณแม่ตีกันอีกแล้วเร็วขึ้นไปห้ามเถอะพวกเรา บรรดาสมาชิกพรรคต่างๆและไม่มีพรรคที่จะสังกัดต่างพากันวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นบนเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังขึ้นฟังไม่ได้ศัพท์ความสับสนอลหม่านเกิดขึ้นทั่วบ้านพัชราภรณ์ ภายในห้องส่วนตัวของท่านเจ้าคุณและคุณหญิงประสิทธิ์หัวหน้าคณะพรรคทั้งสองกำลังปะทะกันอย่างดุเดือด คุณหญิงมีอาวุธตะพดขนาดเขื่องๆถืออยู่ในมือ เจ้าคุณประสิทธิ์มีหมอนแพรใบหนึ่งและคอยยกหมอนปิดป้องตะพดวิเศษ คณะพรรคสี่สหายวิ่งเฮโลเข้ามาในห้องต่างเข้าห้ามปรามแยกคู่วิวาทออกจากกัน คุณหญิงวาดร้องไห้สะอึกสะอื้น เจ็บใจนัก พลกล่าวถามเบาๆคุณพ่อตีคุณแม่หรือครับ คุณหญิงวาดสั่งขี้มูกพลืดแล้วสั่นศีรษะ
เปล่าลูกแม่เจ็บใจที่คุณพ่อแกคอยหลบไม่ยอมให้แม่ตีกระบาลท่าน
หลายคนกลืนน้ำลายเอื้อกพร้อมๆกัน คุณหญิงวาดชี้หน้าเจ้าคุณสามีของท่านแล้วพูดเสียงร้องไห้
เจ้าคุณไม่ยอมเป็นพรรคดิฉันละก็คืนนี้อย่าเข้ามานอนในมุ้งนะจะบอกให้
เอา เจ้าคุณประสิทธิ์อุทานลั่น นอนข้างนอกก็หนาวแย่น่ะสิแม่คุณ <laughs> ฉันยอมเข้าพรรคเธอแล้วความจริงน่ะฉันชอบพรรคประชาธิปัตย์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะแกล้งขัดคอคุณหญิงเล่นอย่างนั้นเอง คุณหญิงวาดยิ้มออกมาได้
อย่างนั้นอนุญาตให้นอนด้วยค่ะ
คณะพรรคสี่สหายหัวเราะครืน แม่งามทั้งสี่ได้ยื่นคำขาดกับผัวของหล่อนว่า ถ้าไม่ยอมเข้าพักกับหล่อนคืนนี้และคืนต่อๆไปจะต้องนอนนอกมุ้ง สี่สหายต่างปรึกษาหารือกันในที่สุดต่างก็ตกลงย้ายมาเข้าสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ คราวนี้มีการถกเถียงอภิปรายกันอย่างขนาดใหญ่คณะพรรคสี่สหายทั้งหมดต่างสมัครเป็นพรรคประชาธิปัตย์จนหมดสิ้นแม่งามทั้งสี่ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสและต่างคนต่างชวนผัวของตนกลับไปยังห้องของตน